สำหรับการปฏิบัติตัวนะคะ ก่อนทำการรักษาด้วย botox หรือ botulinum toxin นะคะ ง่ายๆค่ะ เหมือนเราเรียนสุขศึกษา อันดับแรกนะคะ หลีกเลี่ยงการดื่มเหล้าหรือดึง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 ตะลึงดึงดึงเป็นเวลา สามถึงเจ็ด วันค่ะ อันดับต่อไปนะคะ หลีกเลี่ยงอาอาหารเสริมหรือยาที่ทำให้การแข็งตัวของเลือดผิดปกติกลุ่มนี้ก็อย่างเช่นกลุ่ม เอ็นเซด แอสไพริน นะคะ หรือว่าอาหารเสริมตระกูล Fish Oil กิงโกะนะคะ ประเภทนี้เป็นต้นค่ะ อันดับที่สามค่ะ พักผ่อนให้เพียงพอก่อนการรับการรักษานะคะ อย่างเช่นนอนให้เพียงพอประมาณ แปดถึงแปด ชั่วโมงต่อวัน ให้ได้สัก สามถึงเจ็ด วันก่อนทำการรักษา ผลการรักษาก็จะดีมากเลยค่ะ อันดับต่อไปนะคะ เตรียมตัวตัวเองมาให้พร้อมค่ะ ว่าตัวเองอยากได้อะไรเพื่อการรักษา อย่างเช่น อาจารย์คะ หนูมีปัญหา A B C D E นะคะ ทำความเข้าใจกับความต้องการของตัวเองมาให้พร้อมก่อน ก่อนที่จะมาพบแพทย์ เพื่อที่เวลาเรารักษาเนี่ย เราก็จะอธิบายกันได้ตรงจุดค่ะ อันดับที่ห้านะคะ ถ้ามีการติดเชื้อบริเวณผิวหนังต้องทำการรักษาให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เพราะถ้าเราฉีด botulinum toxin ในบริเวณที่มีการติดเชื้อในบางเคสเนี่ย การติดเชื้อก็จะสามารถลุกลามเข้าไปข้างในที่ใต้ผิวได้ค่ะ สำหรับการปฏิบัติตัวนะคะ หลังที่เราทำหัตถการ botulinum toxin ไปแล้วนะคะ ก็มีหลักง่ายๆไม่กี่ข้อค่ะ อันดับแรกนะคะ หลีกเลี่ยงการนอนราบประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมงค่ะ อันดับต่อไปนะคะ ไม่ถูหรือขยี้หน้าแรงๆในบริเวณที่ฉีดไปค่ะ แต่ว่าคนไข้ทุกท่านก็ยังสามารถล้างหน้าได้ตามปกตินะคะ เพียงแต่ว่าอ่อนโยนกับผิวสักนิดนึงนะคะ อันดับถัดไปค่ะ หลีกเลี่ยงนะคะ การออกกำลังกาย extensive คือ โอ้โห เหงื่อโทรมกายเลยแบบว่า body builder เลยกันสัก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นะคะ แต่ว่าการออกกำลังกายด้วยการจ็อกกิ้งเบาๆเนี่ยไม่ได้เป็นปัญหาอะไรนะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงค่ะ การที่อยู่หน้าของที่ร้อนนานๆนะคะ อย่างเช่นเตาอบหรือว่าการซาวน่านะคะ ในช่วงแรกๆรวมถึงการทำหัตถการอื่นๆนะคะ การเช่นการทำเลเซอร์ที่ต้องลงเข้าไปในพลังงานในชั้นลึกเนี่ย ชักประมาณอยู่ในช่วง สอง สัปดาห์นะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงพลังงานอื่นๆ อยู่ประมาณ สอง สัปดาห์เช่นกันค่ะ ส่วนการดูแลตัวเองอื่นๆที่ได้รับการถามเข้ามาบ่อยนะคะ คือเรื่องการประคบน้ำแข็งค่ะ เพราะบางท่านนะคะจะมีปัญหาในเรื่องของจุด bruise นะคะ หรือว่าเป็นจุดเขียวช้ำ ซึ่งเกิดได้เป็นปกตินะคะ แต่ว่ามันจะต้องถ้าใช้เทคนิคที่ดีเนี่ยมันจะไม่ได้เยอะมากมายอะไรนะคะ ก็แค่ประคบน้ำแข็งในช่วง ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงแรกเท่านั้นเองนะคะ อาการก็จะดีขึ้นอย่างรวดเร็วค่ะ